สวัสดีค่ะ โปรเกต hair stylist เลอซาชาค่ะ วันนี้โปรจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ไอเทมสุด cute LS หนึ่งหกห้าเก้า LESASHA X Smiley Travel Hair Dryer สองพัน วัตต์ Limited Edition จาก LESASHA ค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของ LESASHA ที่ได้ Collaboration กับแบรนด์ไอคอนสุด cute ระดับโลกอย่าง Smiley เพื่อส่งมอบความสดใสและรอยยิ้มให้กับแฟนๆ LESASHA และแฟนๆ ของ Smiley คอลเลกชันพิเศษนี้โปรขอแนะนำว่าห้ามพลาดนะคะ เพราะเป็น Limited Edition จาก LESASHA จริงๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยค่ะ แรงลมเต็มกำลัง สองพัน วัตต์ ช่วยให้เป่าผมแห้งเร็วทันใจ Dual Voltage รองรับกระแสไฟตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ค่ะ ง่ายต่อการใช้งานทุกที่ทั่วโลก Two Step Heat and Speed Setting เลือกปรับอุณหภูมิและแรงลมได้ สอง ระดับ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งาน Cool Shot Function ฟังก์ชันลมเย็นช่วยให้ผมนุ่มและล็อกทรงผมให้อยู่ทรงได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้ามจับพับเก็บได้ รูปทรงขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวกง่ายต่อการจัดเก็บค่ะ โปรแนะนำไดร์เป่าผม LESASHA X Smiley Hair Dryer ไดร์เป่าผมที่มาพร้อมกับขนาดกระทัดรัด แรงลมเต็มกำลัง ง่ายต่อการพกพาเดินทาง จัดแต่งทรงผมได้ทุกทรงตามความต้องการค่ะ รวมถึงรุ่นนี้ยังเป็นคอลเลกชันพิเศษที่ทุกคนต้องมีนะคะ ฝากกดติดตาม PRO REView ได้ที่ช่องทาง ไอ จี Facebook YouTube และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ